คำเตือน คลิปนี้สร้างเพื่อผู้ใหญ่ ทำเพื่อความบันเทิง เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเซียนโก๊ะโต๊ะสะเทือน ประจำวันที่ 25 กรกฎาคม 2565 นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกมค่าย PG กันเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะไปที่เกม ไหนล่ะ เกมหนูแล้วกัน วันนี้ ไปปราบหนูหน่อยแล้วกัน ผมพกทุนมาที่ 30,000 บาทนะครับ วันนี้ไปที่เกมหนู bet ต่ำๆก่อนได้ไหม bet สัก40 บาทก่อนขำๆไปก่อนเลย30 ทีมาดูกันว่าหนูมันจะจ่ายเราหรือเปล่าวันนี้ หนูจะโดดหรือเปล่านะ เฮ้ย มันบอกแล้วมันบอกว่าให้ครับ แสดงว่ามันจะจ่ายเรา โอ้ย240แจกหนักเหมือนกันนะเนี่ย มาดูมันลุ้นไปด้วยกันครับ ตอนนี้ผมก็มาเล่นกับเว็บ ยูฟ่าไลท์24 HR นะครับ ใครที่สนใจอยากเล่นเว็บเดียวกับผมนะครับ ก็มาเล่นกับผมได้นะครับ เขามีโปรโมชั่นมากมายเลยนะครับผม ไม่ว่าจะคืนยอดเสียสูงสุด 20,000 บาทต่อเดือน รับได้ทุกวันที่ 15 แล้ววันสุดท้ายของเดือนนะครับ หรือไม่จะเป็นโปรโมชั่นแนะนำเพื่อน 3 คนรับแก้วยาตี1ใบ 5 คนรับเสื้อกีฬาไปครับ1ตัว ว้าว เราต้องกดโทโบป่ะเนี่ย มันจะโดดให้เราอ่ะ อ๋อ แล้วเมื่อกี้บอกจะให้นะไอ้หนู ให้ อ่ะ น่ะเห็นไหมมันบอกอยู่แล้วให้ นี่ไง ให้จริงๆด้วย โอ้โห ไปก่อนเลยครับ2แถวตัวแดงด้วย 1,600 บาท โอ้โห มันบอกจะให้จริงๆด้วยครับ ไปเราลองเพิ่มเบ็ดไปที่เบ็ด50กันดีกว่า เราต้องมาเล่นทีเผลอกับมันครับ มาดูมันจะจ่ายเราอีกหรือเปล่า โอ้ย มาอีก300ครับโอ้โห โหตัวแดงไม่มา เปลี่ยน YV แถว2ได้ไหมเมื่อกี้เนี่ย จะโดดเลยเหรอหนู หนูโดดแล้ว โอ้ยจะจ่ายตัวไหนครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เฮ้ยตัวนี้ก็ได้นะ ถ้าเป็นไปได้อยากได้โอ้ตัวนี้ก็ได้โอ้โห เฮ้ยต้องมาแล้วโอ้โหตัวแดงตัวแดงตัวแดงโอ้ยถุง ตัวแดงตัวแดงอ่ะตัวโอ้ยประทัดเหรอทัดเลย โอ้ประทัดเราก็เอาครับเต็มจอไปทีหนึ่ง700กว่าบาท อุ้ย อุ้ยมันจะมาอีกหรือเปล่าอุ้ย เฮ้ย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 โดดสองรอบติดโอ้โหเกือบ ไปแล้วนิดเดียวเอง คิดว่าจะโดดสองรอบติด เราลองมากดโทโบกันบ้างดีกว่าเปิดโทโบเลยปาบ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 เฮ้ยอุ้ยอุ้ยเออเออ จะโดดไหมจะโดดไหม เฮ้ยโดดเสยโอ้ยจิ้วจิ้วครับโบ เดี๋ยวมาดูกันมันจะจ่ายตัวอะไรเราครับ โอ้โหจ่ายประทัด สงสัยเราต้องแอบเพิ่มเบ็ดกับมันอีก เราต้องสู้กับมันสักหน่อยละ อุ้ย ไปหนักจังอะ เป็นร้อยเป็นร้อยเป็นร้อย เป็นร้อยเป็นร้อยเลยโมโห เป็นร้อยก็ไป กดโทโบไปก่อน10 ที แล้วเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนเป็นกดธรรมดาครับ จะดูก่อน เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เป็นร้อยนะเนี่ยจ่ายมาก่อน1,000ครับ ไปปิดโทโบไปอีก30 ทีครับร้อยอยากจะรู้มันจะให้ผมหรือเปล่า อุ้ย มันจะโดดหรือเปล่าครับเดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันครับ หนูทองนำโชค จะจ่ายหรือเปล่า โอ้โอ โอ้โอ มาไหมมาไหม โดดหน่อย จิ๊บปู มามาโอ้โหมีวาย น่าเสียดายมาก มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย สงสัยเราต้องกดโทโบสักหน่อยแล้ว กระตุ้นกระตุ้นมาหน่อยโอ้ย มาแล้วครับ660 บาทไปต่อ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 มันทำท่านิ่งๆเหมือนมันจะโดดนั่นไงเหมือนมันจะโดดพูดยังไม่ทันขาดคำเลยโดดซะแล้ว มาดูกันมันจะจ่ายตัวทองเราหรือเปล่าอุ้ย ตัวทองโอ้โห เฮ้ยประทัดอีกแล้วเหรอ ตัวทองเฮ้ยเอาตัวนี้ก็เอาโอ้โห เฮ้ยประทัดอีกแล้ว ตัวทองเฮ้ยถั่วเลยรอบนี้ยาวเลย โอ้โหเป็นร้อยเลยนะเนี่ย มีแก้มือไหมอ่ะ มีแก้มือไหมครับ เผื่อมันจะโดดแก้มือผมให้โอกาสมันอีก10 ครั้ง มันจะแก้มือไหม ฮะ ฮะ ฮะจะมาไหมจะโดดไหมจะโดดไหมโอ้โหมันเหมือนมันจะโดดอยู่นะ มันนิ่งๆแต่ปิ้งไก่เนี่ยมันจะโดดอยู่นะ ตื้อตื้อ วันนี้เราต้องได้ดูช็อตหนักๆสักทีหนึ่ง โอ้ย ไปก่อนเลยครับ600หุยนี่ไงช็อตหนักๆโอ้โห มาแล้ว 2,060 บาทนะครับโอ้โห ผมว่าแล้วมันทำท่ามันจะมาอยู่นะ ใส่เราต้องเพิ่ม bet ไปที่ bet 200กันเลยดีกว่า ไปไปจะมาไหมมาไหม เฮ้ย จะมาไหมจะมาไหม โดดก็ได้ไม่มาก็โดดได้ โดดโดดแล้วโดดแล้ว โดดโดดหน่อยโดดอุ้ยโอ้โหวายอย่างสวยโอ้โหมาอีกแล้วครับรางวัลก้อนโตที่ 4,400 บาทโอ้โห อะไรกันครับเนี่ยแตกดีเกิน โอ้โห มันเล่นเว็บเดียวกับผมได้นะครับยูฟ่าไลท์24HR นะครับ โอ้ย แตกดีเกิน ตัวแดงตัวแดงจะมาอีกแล้วตัวแดงจะมาอีกแล้วนั่นนี่นั่นนี่เห็นไหมตัวแดงเนี่ยเห็นไหม ถุงเงิน ตัวทองนี่จะมาแล้วตัวทองตัวทองเนี่ยตัวทองอยากมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจังหวะเราจังหวะ รอดูรอดูเลยรอดูตัวทองเต็มหน้าจอได้เลย กำลังจะมา มันเรียงอยู่มันเรียงอยู่แป๊บนึง โอ้ยมาอีกแล้วโอ้ย 1,200 บาท โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเจ้าได้ใจอ่ะ <coughs> ยาวไป ไป โอ้โห ไม่มาเลยโดดก็ได้ เอ้ยโดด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  วิกวิววิกวิวเขาว่า วิกวิววิกวิวไม่มาทีวิกวิว วิกวิว ฮ่าเฮ้ย เอ้ยโดดแล้วนี่ไงโดนเบ็ด200ด้วยนะ หุยเอาเลยตัวเนี้ยเลยจบเลยจบไป เอ้ยตัวนี้ก็เอาจบไปโอ้โห ไม่ส้มเหรอโอ้ยแล้วไป ตัวนี้แหละตัวนี้แหละโอ้โห โอ้โห ชัดเลยอ้าวยัง เฮ้ยชัดเลยยังไม่ถึงตรุษจีนโอ้ ล่อส้มมาซะแล้ว ใส่เราต้องขึ้นเบ็ด โดดทั้งทีจ่ายส้มมา2แถว โธ่
ไม่เท่าไหร่
ไอ้หนู ได้อยู่400กว่าบาท400กว่าบาทเองอ่ะเมื่อกี้เนี้ย มันต้องมีช็อตหนักเชื่อผมดิ เพิ่ม bet ไปเรื่อยๆ อย่าไปท้อ ท้ออ่ะเขามีไว้ให้ลิงถือ
คนก็ถือได้ตอนเนี้ย
ไป ดูกันต่อ ตราบใดที่ตังเรายังไม่หมดเราอย่าไปท้อครับ ไม่เราก็มันแค่นั้นเอง
น่าจะเป็นเรา
แต่เราน่าจะหมดยากอยู่ ถ้าเรายังทำงานอยู่ ไปอุ้ย ตัวแดง เฮ้ยโดดอะไร
เออ ไม่เสียเลย
หลอกล่อหลอกล่อแน่โดดแล้วครับโอ้โหเบ็ด250เรามาดูกันมันต้องมีช็อตใหญ่เชื่อผมดิ มันต้องพลาดมาสักช็อตหนึ่งเฮ้ย ช็อตไหนก็ได้ไม่ใช่ถั่ว ชัดเลย มีวายด้วยนะ <laughs> ตอนตัวแดงนะไม่มาโธ่ อุ้ย bet 500เลยเหรอ300พอ ไปดู bet 300มันจะให้เราไหม จะจ่ายเราไหมเฮ้ยจะโดดอย่างเดียวเลยนะ โดดมาเลยไปจบไป โดดมาแล้วจ่ายตัวทองเนี่ยจบเลยเรื่องเงียบ แค่นั้นแหละ จะจ่ายหรือเปล่าจะจ่ายหรือเปล่าไอ้หนู ไอ้หนูไอ้หนู เฮ้ย ได้แต่ถั่วเลยนะหนูนะ
จ่ายแน่
ให้แต่ถั่วนะหนูนะ ไป โอ้ยมาก่อนเลยอังเปามาก่อนเลย3,000ตัวแดงกำลังตามมาครับ เฮ้ยตัวแดงกำลังตามมาผมบอกแล้วไป โอ้ยไปดูตัวแดงตัวแดงนะ ไม่มาสักทีตัวทองอ่ะ มายากจังเลยนะ มายากจังเลยนะเอ้ยโดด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 ไม่โดด นี่ไงมาจนได้นะโอ้โห ผมบอกแล้วนั้น6,900มันต้องมีช็อตนี้เฮ้ยโดดโดดเลย แหม เอ้ยตัวแดงมาอีกแล้วเป็นไงผมบอกแล้วเข้าแล้วเข้ายาว 6,300 เฮ้ยมาอีก 1,800 ครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ยใช่ใช่ใช่ ตูม โอ้ยมาหน่อย มาหน่อย มาหน่อยดี มาหน่อยเร็วๆ แตกหน่อยตูมตูมเลยตูมเดียวตูมเดียวจอด เขาบอก ตูมเดียวตูมเดียวเท่านั้น โดดหน่อยโดดไปแล้วโดดหน่อย ตูม โมโหจัง เราหมุนธรรมดาไปเลยให้มันรู้ไปเลยว่าใครจะเกิด นี่ไงมาละเห็นไหม ต้องให้โมโห มันรู้ไปเลยว่าใครกำลังจะเกิด นี่ไงมาอีกแล้ว 3,000 3,000เราก็เอานะโอ้ยโดด 3,000เราก็เอานะ โอ้ยแต่300เราไม่ค่อยอยากได้เลย
เสียงน้อยเหรอ โอเคอะ
ไปเราไปดูเลยแล้วว่าเราจะเกิดกันหรือเปล่า ถ้ามันโดดเราเกิดแน่ เฮ้ย เฮ้ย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  ไปดูไม่เราก็มัน ตอนนี้มันเอาของเราไป 20,000 ละ เราจะเอาคืนได้หรือเปล่าเราไปดูกันนะครับ มันต้องมีพลาดสักทีนึงแหละตัวแดงอ่ะ ตัวแดงอ่ะ ตัวแดงอยู่ไหนอ่ะ โอ้ ตรงหน่อยดิตรงกันหน่อย โอ้ยอย่าให้เสียชื่อโอ้ย วาย3แถวรวดเลย เกิดหนักกว่าตัวแดงแค่นั้นแหละ ไปต่อ เดี๋ยวไปกลัว เออ โดดเลยโอ้โหไม่โดดอ่ะ ใจเองมันไม่สู้เลยหนู โอ้ยยังเด็กน้อยอยู่ไอ้หนู เฮ้ย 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 ผลประกอบการวันนี้ น่าจะบวกกับ10 ล้ออีกแล้วครับ ชัดเลย น่าจะบวกกับ10 ล้ออีกแล้ววันนี้ ผลประกอบการวันนี้ เราต้องไปให้สุดใช่ไหมครับ มาแล้วต้องไปให้สุด อย่าหยุด นี่เป็นไง โอ้ย อุ้ย นี่ไง ชัดเลย เบ็ด5 บาท ชัดเลย ชัดเลย สรุปแล้ว วันนี้ก็บวกกับ10 ล้ออีกตามเคยครับ ผมก็ขอฝากเว็บยูฟ่านะครับ ก่อนจากกันนะครับ ใครที่ชอบชมคลิปนี้และชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ไว้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ